ลำไยผลไม้มหัศจรรย์กับไส้เดือนที่ถูกส่งมาจากสวรรค์ คอยผลิตความมั่งคั่งให้กับชาวสวนผู้นี้อย่างฉับพลัน นี่แหละคือความอัศจรรย์แห่งแนวทางเกษตรดินดี เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนลำไยผิวพระจันทร์ เดินทางมาไกล กายที่อ่อนล้า อุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน เส้นทางยังแสนไกลแต่จะเหนื่อยเพียงใดไม่เคยหวั่น หวังเพียงเห็นเจ้าเติบโต ศรัทธาในจุดหมายก้าวไปด้วยคำสอน เกษตรกรคือผู้ให้ชีวิต แต่ชีวิตผู้ให้ กำลังจะตายฟ้ามืดมน ฉันคนนี้จะเป็นคบเพลิงส่องนำทาง พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ เป้าหมายของฉันในวันนี้ คือการปลดความทุกข์ใจ ของเกษตรกรไทย ให้หมดไปจากผืนแผ่นดินนี้ ความเจ็บช้ำ คราบน้ำตา ฉันเคยเป็นมาก่อน ส่งมือมาให้ฉัน เรา จะเดินไปด้วยกัน พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอนับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญ ญาณให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้ ผู้ให้ชีวิต ปกติครับเราต้องดูแลสวนลำไยยังไงครับในทุกๆวันเนี่ยครับ
อ๋อทุกวันนี้ก็พอว่าหญ้าจะขึ้นที่ขุมมันก่อยเนาะพอดีถ้าหญ้าขึ้นแล้วก็มาลกลกลกเนี่ยแล้วจะบัดจ้ายยาฆ่าหญ้าเลยอยากกะ
อืม อืมแต่ผมสังเกตว่าบริเวณในสวนที่นี่นี่ค่อนข้างที่จะโล่งเตียนนะฮะ
อย่าอย่า
เราเราดูแลพวกหญ้ายังไงถอนตัด
แม่งอ๋อจะตัดจะใช้เครื่องตัดตัดเองตัดเองทุกอย่างตัดเอง
ตัดเองเลยใช่ไหมครับ อืม เพราะจะไม่รกเลย
จ้ะถ้าตัดเองแล้วกรอบกรอบหญ้าเนี่ยมามาประโคบข้างเลย
ครับ
มาอุ้มอุ้ม อันข้างข้างนี่ไว้
อืม
พอ มันจะได้ลูกโตๆอย่างนี้อ่ะ พอมันอุ้มน้ำ
นี่คือผลผลิตที่เกิดจากแนวทางเกษตรดินดี
แม่นแม่น
เป็นยังไงครับลักษณะ ลำต้นและลูกของมันถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
สนองดีจ้ะมันมันเวลาเขาใส่ไปมันสนองต้นสนองใบดีเวลาเขา
อืม คือผมสังเกตว่าลูกมันดกมาก
เจ้าเอเอทั้งนั้นน่ะเอเอทั้งนั้นน่ะ
เอเอ นี่คือไซส์ใหญ่สุดของลำไย
เจ้าเอเอนี่นะ
ซึ่งเมื่อก่อนนี่ใช้เคมีหนักๆไม่มีเลย
แม่ปรารถนา มันมาได้มามีเลยนี่แม่ปรารถนาเลยอย่างนี้นะเนี่ยถึงมันจะมันจะออกส่วนดีแม่ก็ปรารถนาเพราะว่ามันได้เอเอทั้งนั้น
อืม ครับ อืม
มันได้สาวบาท
เราได้เยอะด้วย
ได้เยอะตัว
ครับ
อ่าถ้าเลขตัวเลขมันจะได้สิบ สิบกว่าบาทหกบาทอย่างกะมันบอกคุ้มต้นทุนอันนี้เป็นคุ้มนะเอเอคุ้ม
อืม คุ้มเลยถ้าออกอย่างนี้ให้เราทุกปีนี้คุ้มเลย
นะ จ้า ปุ๋ยทอดเปิ้นกับใจแปลงเปิ้น
อืม
เขาว่าเหมาะกับ
ครับแล้วใบเป็นยังไงครับใบกับลำต้น
ตัวเอง อ่า ใบใบนี่ลำต้นนี่แข็งแรงบ่มีแมงมารบกวนอย่างเนาะ
อืม
อ่าเมื่อก่อนก่อนไม่ใจเคมีนะแม่เคยอย่างว่าได้ที่ใจซิลิงมาสีดแมงมัน มันหัก
แมลงมันเยอะ
แมลงมันเยอะอ่ะแล้วตอนนี้ต้นอะไรอย่างมันใบอย่างมันหน่วยอย่างมันก็ดีอ่ะไม่ได้ฉีดยาอย่างอยากพันอาหาร
อื ม ครับ
เนี่ยดูนะนะ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมตั้งแต่ผมขับรถเข้ามาผ่านสวนลำไยมาหลายสวนนะครับแล้วก็ มาสะดุด ตาที่สวนนี้เพราะว่าขนาดของลูกลำไยที่นี่ใหญ่กว่าสวนที่ผ่านๆมาแล้วก็สวนที่อยู่ติดกันครับแล้วชาวสวนลำไยข้างๆเขาไม่มาแปลกใจครับว่าทำไมสวนของพี่นี่เมื่อก่อนจากเล็กๆอยู่ดีมาใหญ่แล้วดกขนาดนี้
เขาแปลกจะ อ่าเขาแปลกใจเขาว่าใส่อะไรแม่สมพีชเนาะ
อืม
อ๋อก็ว่าใจทอดมาเริ่มใจทอดมาเนาะเพราะว่ามันสนองต้นสนองใบ
ครับ
บอกเขาแนะนำเขาเปิ่นใจตัวเนาะไปพูดแต่กับไปหาที่คุณสุรเจตเนาะ
อืม
อยากอะ
ครับแล้วดินนี่ตั้งแต่เราเดินมานี่จะนุ่มอยู่ตลอด
แม่น
มันฟูขึ้น
เพราะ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 ว่า เพราะว่า มันมันมีมูกมูกธรรมศาสตร์อยู่ในนี่เพราะยาฆ่าหญ้าจะไม่ได้ฆ่าบ่ฮื้อดินได้ด่างได้ได้นี่
อืม
เนี่ยเวลาเหมยตัวเวลาเขาไม่ได้สูบน้ำดินนี่จะอุ้มไว้
อืม
ครับ
พอมันจะมีความชื้นอยู่ในที่นี่
อืม
บะลำไยเนี่ยจะบ่ได้ซอกเลย
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมถึงเวลาที่ผมรอคอยที่สุดนะครับ
อืม
ก็คือการชิม เดี๋ยวลองชิมกันว่าลำไย
อ้าวเอาจิ้มเลยอ้าวเนี่ยจิ้ม
ไซส์ เอ เอ ที่เป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของลำไย
เออ เออ เอาใหญ่ๆ
ที่นี่นะครับว่าจะเป็นยังไง
ลูกสวยๆนี่ลูก
นี่ครับ
โตๆนี่
แกะให้คุณผู้ชมดูก่อนเลยครับ อย่างนี้คือสวยใช่ไหมครับ
จ้ะเนี่ยกรอบหวาน
นะฮะ อื้อหือ ผมอยู่ที่นี่ได้เป็นวันเลยครับคุณผู้ชมจริง
<laughs>
ผ่านไปผ่านมาสันมาตองนะครับ แวบมาได้อยู่ติดถนนครับ
อืม
พี่เขาอยู่กันสองคนสามีภรรยาแอบเข้ามาเด็ดกินได้
<laughs> ได้
<laughs> มาพี่เดี๋ยวเราลองไปดู ต้นอื่นกันบ้าง
ไปไปเข้าไปข้างในก็ได้เข้าไปข้างใน
ครับ
มา
เต็มเลย
มามาตามาเดินมาไปข้างในไป
นี่ต้องใช้ไม้ค้ำ
ไม้ค้ำน่ะถ้าไม่ค้ำเดี๋ยวมันล้มมันจะล้ม
ต้องใช้ไม้ค้ำมันเกือบทุกต้นนะครับ
ลำไยของพี่สมพิษนั้นเมื่อลองสังเกตอย่างใกล้ชิดก็จะพบว่าตั้งแต่ผิวที่สวยเหมือนดวงจันทร์เข้าไปพบเนื้อสีขาวนวลซ่อนตัวอยู่ภายในหากใครได้ลิ้มลองก็ต้องเป็นอันติดใจรสชาติหวานกรอบชวนให้หลงไหลกลิ่นหอมตลบอบอวนรันจวนใจเพราะนี่คือลำไยเกษตรดินดี หลังจากที่เกษตรกรท่านนี้หันมาใช้แนวทางเกษตรดินดีความอุดมสมบูรณ์ต่างๆก็เริ่มกลับคืนมาจากที่ไม่เคยมีไส้เดือนให้เห็นก็พบได้โดยง่ายดินมีความร่วนซุยเพิ่มมากขึ้น สุดท้ายก็ส่งผลดีให้กับต้นลำไยของเขานั่นเอง
แล้วผลผลิตปีนี้คาดว่าจะทำเงินให้เราสูงสุดสักเท่าไหร่ครับ
อืมแต่ว่าว่าถ้าถ้าสัก แสนแสนปลายถ้าจะได้อยู่
แสนกว่าๆได้อยู่แล้ว
เออถ้าได้แสนแม่ก็พอใจ
อืม เพราะว่าต้นทุนเราต่ำนะ
ตามตามมากตามมากเอาตามมาก
ผมดูแล้วต้นทุนนี้ต่ำมาก ปุ๋ยเคมีก็แทบไม่ได้ใช้เลยใช้นิดเดียว
แม่นแม่นแม่น
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านี่ก็ไม่ใช้เลย
เออแม่นถ้าบ่ปอเนยน้ำเหลือบ่ปอเนยบ่ปอเนยจ่ายน้ำเหลือ
อืม
ถ้าถ้าใจเคมีถ้าเนยจ่ายไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบบอันโจมตีเคมีนะไม่ใช่
อืม
คือมันใจน้อยๆแต่มัน มันดี มันดีกะดี เพราะเคมีนี่หูแล้ว เวลามันเขียวมันเขียวกำเดียว
อืม
เพราะว่าเวลามันหมดอายุมันมันบะหมี่อย่างเหลือเลยมันบะหมี่อย่างจะเงา
มันโทรมเลยใช่ไหม อืม
แล้วเขาได้ต่อขึ้นไปแหมอยาก ต่อขึ้นไปมันก็เสียเวลา
อืม
เพราะอันนี้ตัวนี่ คือปุ๋ยตัวนี้เพื่อจะมีนายของเปื่อนแล้วมีนายตัวของเปื่อนอะต้นเปื่อนอะ เมื่อก่อนนะนะแม่เคยไปเอาที่เข็มฉีดยาไปขอกระหมอนะเอามาฉีดที่แมงจีมันนะ
อืม
ประเดี๋ยวนี้บะหมี่เลยยังต้นอะแทบทุกต้นเลยนะแม่สังเกตก่อนนะ
อืม อืม
ไปขอกับหมอซิลิงอ่ะเอามาเอายาเขาฉีดที่ที่แมงจีนะอ่าวันนี้ทุกต้นแทบจะบ่มีเลย
อืม แล้วทุกวันนี้นี่พี่กับครอบครัวพี่มีความสุขไหมครับกับการทำสวนลำไย
มีมีเวลามามาทำสวนนะเจ็ดวันเข้ามาสวนเตืองมาพอดูแลอย่างกันแล้วก็ไปจักสารที่บ้านแต่ว่าเออก็คล่องดีลูกก็จบแล้วจะหันเขาพูดอย่างว่าจะปรับปรุงไปเรื่อย
อืม อืมเพราะลำไยนี่ก็ส่งลูกเราจบแล้ว
ๆจบแล้ว
พี่ว่างๆจากการเข้ามาสวนลำไยก็ไปจักสาน
ก็ไปจักสารเออเมื่อเจ้าเนี่ยก็ไปไปส่งจักสารมาไปจักสาร
อืม อืมก็เป็นความสุข
แม่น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 เมื่อก่อนนะหน้าผมเป็นตามีกาฟ้าผอมจน
ในชีวิตเกษตรกร อืม
บ่มาคือว่าบ่มีความสุขเลยนะเนี่ยอย่างมันบ่ได้เลยอะ
อืม อืมถ้าบอกว่าตอนนี้เราก็ผ่านนาทีวิกฤต
แม่น
ของชีวิตมาแล้วในช่วงนั้นใช่ไหมครับ
แม่น จ้ะ
แล้วตอนนี้พี่ก็มาค้นพบเรื่องสัจธรรมดินดีแล้วว่ามันให้อะไรกับเราบ้าง
เออนั่นๆเออมันเปิ้นให้ดีให้ดี
อืม
ให้มีความสุขโอ้ของเราที่จะบรรลุในลูกเราจะมาต่อสานเราไปแหมจะได้แนะนำมาเป็นอย่างใจอย่างอี้อย่างอี้แต่จะพยายามให้มันคู่มันจะใหญ่เพราะว่าปีนี้คู่มันออกมาจะหนัก
อืมเห็นว่าพี่นี่ทนุถนอมไส้เดือนที่นี่มากใช่ไหมครับ
ใช่
อะไรที่จะมาสร้างความกระทบกับมันนี่จะ
โอ้บาดบาเฮือเลยบอกเขาปอเลยว่าห้ามเด็ดขาดเพราะไส้เดือนนี่เวลามันจะอยู่อยู่แล้วขี้มันจะขึ้นขึ้นขึ้นออกมาขึ้นออกมาเนาะเขาแหล่แหล่งดินดีกับแหล่งอยู่ลึกติดติด
อืม
ไส้เดือนนะเพราะลูกมันจะหนักเนาะลูกมันหนักนะไส้เดือนเนี่ยเนาะ
อืม
นะมันทำให้ของเขาถึงดี
ปัจจุบันนี้พี่สมพิษและครอบครัวก็ได้ตระหนักถึงการทำเกษตรด้วยดินที่ดีแล้ว และก็ตั้งใจแบ่งปันแนวทางเกษตรดินดี ที่เป็นเหมือนแสงสว่างชี้นำทางรอดให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยด้วยกัน ให้ได้รับความเป็นไทยกลับคืน ไม่ต้องจมปลักกับหนี้สินที่ก่อกินชีวิตอีกต่อไป ขอให้เชื่อในพลังของดินดี เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ธานัท มูลทองสง ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิต รายงาน
คุณผู้ชมครับสิ่งที่อยู่ในมือผมนี้เนี่ยไม่ได้เอาไปลบราฆ่าฟันใครนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะมาอธิบายเรื่องของเทคนิคทางธรรมชาติว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้ลำไยเนี่ยติดผลดกนะอีโต้เนี่ยแหละครับฤทธิ์อีโต้บินคืออะไรครับเทคนิคทางธรรมชาติที่จะทำให้ลำไยเนี่ยติดผลดกและลูกใหญ่ไซส์จัมโบ้ได้ผลใหญ่เสมอเท่ากันได้เนี่ยเราต้องใช้เทคนิคทางธรรมชาติครับอันนี้ผมยืนยันครับว่าการที่จะทำให้ลำไยนั้นขั้วเหนียวลูกใหญ่เสมอกันทั้งช่อแล้วมีผลที่ดกนั้นไม่ได้มีปุ๋ยไม่ได้มียาอะไรช่วยได้หรอกครับแต่เทคนิคทางธรรมชาติโดยใช้ฤทธิ์อีโต้บินนี่แหละครับ ก็คือว่าหลังจากที่เราเก็บผลผลิตลำไยเสร็จ ต้องมีการตัดแต่งกิ่งออกให้มากกว่า ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าลำไยเนี่ยจะออกดอกจากกิ่งใหม่ที่แตกขึ้นมาใหม่เท่านั้น นะฮะในความเชื่อที่ผิดๆชาวสวนลำไยหลายท่านนะฮะในอดีตเนี่ยก็คงจะจำผมได้เมื่อสักสิบปีที่แล้วเนี่ย ผมเองพยายามรณรงค์ให้พี่น้องชาวภาคเหนือชาวสวนลำไยภาคเหนือเนี่ยให้มีการตัดแต่งกิ่งเพื่อเปิดตาดอกกัน ใช้ฤทธิ์อิโต้บินตัดแต่งกิ่งเพื่อเปิดตาดอก หลังจากที่เราเก็บผลผลิตลำไยเสร็จแล้วเนี่ยตัดแต่งกิ่งออกให้มากกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัดกันจนเมียทิ้งเลยทีเดียวตัดกันจนพ่อตาด่าจนแม่ยายไล่เตะเนี่ยนะฮะ คือเราต้องผ่าความเชื่อนี้ออกไปแล้วต้นทุนก็จะต่ำลงแล้วผลผลิตก็จะดีขึ้น เหมือนกับลำไยของพี่สมพิษที่สันป่าตองเนี่ยแหละครับ นะนี่แหละฮะมันเป็นคำถามที่ทีมงานเราถามเสมอว่าแม้แต่คุณสมพิษก็ถามลำไยเสมอว่าจะดกกันไปทำไมนักกันทำไมหนาจะดกกันไปถึงไหนต้องเอาไม้ค้ำกันทุกกิ่งเลย ไม่มีปุ๋ยไม่มียายี่ห้ออะไรช่วยได้หรอกครับเทคนิคทางธรรมชาตินี่แหละครับบวกกับ เกษตรดินดีครับ ดินที่ดีมีไส้เดือนเท่านั้นครับที่จะทำให้ผลผลิตของลำไยออกมาอย่างพี่สมพิษได้ เห็นแล้วชื่นใจไหมครับ ทีนี้ราคาลำไยจะตกอย่างไรก็ช่าง เราไม่ต้องไปสนใจละ เพราะที่แน่ๆหนึ่งต้นทุนต่ำลงสองผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเป็นกำไรที่ตามมาแล้ว อย่างนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าอาเซียนเปิดแหมผมอยากจะให้ อาเซียนทั้งสิบประเทศเนี่ยเก้าประเทศเนี่ยเดินมาเห็นลำไยของคนไทยแบบนี้จังเลย เขาจะได้บอกว่านี่คือ Amazing Thailand นะ ความอัศจรรย์ที่มันเกิดจากดินที่ดี ดินที่ดีมีไส้เดือน ก็จะทำให้ลำไยเนี่ยมีผิวที่สวยสีเหลืองนวลเหมือนดวงจันทร์ได้ เพราะดินมันดีดินดีก็คือปุ๋ยที่ดีนั่นเอง สังเกตนะครับชาวสวนลำไยเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีมากเกินไปเนี่ย เนื้อมันจะเละ แฉะน้ำและเปลือกบางลิ้นจี่ก็เหมือนกันครับเวลาพี่น้องทานลำไยกับลิ้นจี่เนี่ยสังเกตไหมครับเวลาเราแกะเปลือกมาปุ๊บเนี่ยเปลือกบางแล้วเนื้อเละแฉะน้ำเม็ดในใหญ่นั่นแหละครับคือสาเหตุของการที่ดินแน่นดินมันแข็ง เกิดจากการที่เราใช้ พวกปุ๋ยเคมีแล้วก็สารเคมีมากเกินไป แต่ไม่ใช่ว่าปุ๋ยเคมีของเขาไม่ดีนะครับดีครับถ้ารู้จักใช้ แต่ที่สำคัญที่สุด คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อมั่นเรื่องของเกษตรดินดีบวกกับเทคนิคทางธรรมชาติมากกว่า ดังนั้นฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องชาวสวนลำไยแถวภาคเหนือนะฮะส่วนภาคตะวันออกแถวจันทบุรีเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าพี่น้องชาวสวนลำไยทางภาคตะวันออกเนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องของเทคนิคธรรมชาติเป็นอย่างดีคือการตัดแต่งกิ่งหลังเก็บผลผลิตเนี่ย อ่ะวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับว่าเปิดตาดอกลำไยด้วยฤทธิ์อิโต้บิน คือตัดแต่งกิ่งออกให้มากกว่า ห้าสิบ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เก็บผลผลิตแล้ว ตัดออกจนเมียทิ้งจนพ่อตาด่าจนแม่ยายไล่เตะนั่นแหละครับแล้วเราก็จะสำเร็จ ในการทำอาชีพชาวสวนลำไย ขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับกับอีโต้บินครับ
เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน